สวัสดีครับ สบายดี Hello everyone เห็นโจรไหม เห็นปะเขาบินโจรอยู่นั่นน่ะเขาบินโจรทุกคน ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่นาขั้นบันไดเนาะ แล้วผมก็เพิ่งจอดรถ อันนี้คือบ้านพักของเราวันนี้นะ คือเราพักกันอยู่นี่เจ็ดคน เดี๋ยวเราขึ้นไป ชมด้วยกันเลยครับ บ้านพักของเราอยู่แบบธรรมชาติเลย ตื่นเต้นมาก โอ้เราต้องขึ้นชั้นสอง
กินหมูกระทะตรงไหนพี่ ตรงนี้ไหม
ข้างบน
เฮ้ย อะไรนะ
แล้วถ้าฝนตกก็ได้ไป
ได้ยินได้ยินแว่วๆว่าหมูกระทะ โอ้ทุกคน โอ้ย
โอ้ไม่ได้
ขนลุกอีกแล้ว
ถ่ายรูปดีกว่าเดี๋ยวมันจะมืดเอาโกโปรถ่าย
โอ้โห
อยู่ตอนเย็นกับพรุ่งนี้เช้าไหนดีกว่าต้องต้องเปรียบเทียบเนาะ
ต้องขอขอบคุณคนที่พามาอีกแล้วครับทุกคน
คุณพี่
เติ้ล
นะคะ ที่เป็นไกด์นำเที่ยวให้เรา
ยินดีครับ
คนนี้คือโอ้โห
ในที่นี้
พาไปแต่ละที่นี่คือคนลุกทุกคน คนลุกขอบคุณมากครับ
คิดเลย
โอ้โห
สวยจริงๆ
สุดยอด สวยมาก เดี๋ยวขออนุญาตนั่งแบบ โอ้โห
เสียงใครเอาโอเคได้โอเคเราเลือกปลาเนี่ยเวปลาเกบางเวจะกว่านิ่มกูจะให้เลือกปลา
ทุกคน อันนี้เนาะ เราอยู่ที่เถียงนาพ่อที่เราเป็นเจ้าของเนาะพี่น้อง
เนี่ย มันถ้าไปเฮ็ด
ก็คือพ่อเราหา
โอเคเราเลือกปลาเนี่ยเพราะอันนี้วิวเลือกปลานี่กี่
พ่อเราแบบว่าพ่อเราบ่มีเพจหั้นนะพี่น้องพ่อเราบ่มีเพจเรามีแต่เบอร์ เพราะว่าแถวนี้หามีโฮมสเตย์หลายหลายเนาะพี่น้องแต่
ลุงเขาเล่นโซเชียลไม่เป็น
ค่ะ เพราะว่า
ประมาณนั้น
อะไรนะคะ พี่ พี่เติ้ล
คุณลุงเขาคุณคุณลุงเจ้าของ
อ๋อ คุณ
เขาเล่น
ค่ะ
ลุง
โซเชียลไม่เป็น
อ๋อ แล้วเฮ็ดเพจบ่
ค่ะ
ใช่
ได้เฮ็ดเพจบ่ได้ทำเพจนะ
เออแบบ
ก็คือแบบว่าเนาะพี่น้องฝั่งนู้นน่ะโฮมสเตย์ได้ได้แต่ว่าเขาเจ้ามีเพจหั้นนะพี่น้องมีเพจแบบว่า นักท่องเที่ยวก็เข้าถึงง่าย แต่ว่าบ่อนที่เรามาพักหั้นเนาะพ่อเป็นเจ้าของ
ใช่
อันนี้เนาะเจ้าของโฮมสเตย์นี่
เขาก็ไม่มีลูกลูกหลานที่แบบจะเล่นโซเชียลช่วยเขา
อ๋อ อ๋อ ก็คือพ่อเลาแบบว่าเลาเล่นโซเชียลบ่เป็นนะพี่น้องเลาบ่มีเพจเลาก็เลยสิได้นักท่องเที่ยวหั้นน้อยเนาะพี่น้อง
อืม
เพราะว่าส่วนหลายเขาเจ้าก็ ผู้ใดมีเพจคนหูจักเขาก็สิไปพักหลายหั้นนะพี่น้อง พอเราบ่มีเพจเราเล่นบ่เป็นหั้นนะ เราก็เลยอาจสิได้ลูกค้าน้อยเนาะพี่น้องปีใหม่ก็เลยแบบว่า อยากสิขอใส่สองทาง YouTube นี่เพื่อซอยพอเราโปรโมทเนาะพี่น้องถ้าแบบว่าพ่อแม่พี่น้อง
โปรโมท
เอฟ ซี ท่านใดแบบว่า อยากมาเที่ยว อยากมาเที่ยวอ่าบงเปียเนาะพี่น้อง อ่านาขั้นบันไดบงเปียกะ
ป่าบงเปียง
ป่าป่าบง เปียง
บงเปียง
ค่ะ
บงเปียงอ่าป่าบงเปียง
ก็สามารถติดต่อเบอร์ เบอร์นี้ได้เนาะพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่สิขึ้นเบอร์พอเล่าให้เนาะพี่น้อง ราคากับบ่ได้ไม่ได้สูงเนาะ
ไม่สูง
ไม่สูงเลย
ยิ่งเดือนหน้าถ้าเกี่ยวข้าวเสร็จนี่คือลดลงมากเลย
อ่า ถ้าผู้ใดสนใจมาเที่ยวแล้วก็หาอยากหาหม่องพักแบบว่าเป็น เถียงนาแบบนี้ก็สามารถติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเดี๋ยวสิขึ้นเบอร์ให้เนาะ นี่บรรยากาศแบบดีขนาด
บรรยากาศดีแฮง
ชอบมากขอบ
มาเยอะๆนะครับอ่า
ขอบคุณพี่เติ้ลที่พามาที่สวย
เกือบไม่ได้นอนที่นี่ใช่ไหม
เชิญชวนเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเชิญชวนมาเที่ยวเนาะ
ๆเนาะเกือบ เกือบไม่ได้นอน
นาขั้นบันไดสวยสวยจริงๆ
สวย
ยิ่ง
สวยมาก
สวยมาก
ตะวันกำลังสิตกดินนะอู้สวย
แม่แม่
สวยแฮง
เอาแล้วครับทุกคนเริ่มแล้ว <laughs>
เดี๋ยวขอตั้งสายแป๊บ
ว้าว
ในช่องเป็นช่อง
พี่ว่า เบี้ยโปรโมทไหมมายูทูบเบอร์เลย
เป็นเขาเป็นยูทูบเบอร์อยู่
อ๋อ W W เอฟ ซี โอ รา เอฟ ซี โอ เริ่มก็ โอเค มันยอเลื่อนลาวประเทศลาว อ๋ออ๋ออ๋อ ที่กาคนนึง เนี่ยนะอ๋ออ๋อขอบคุณมากมาก ครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เออ
จ่ายเลยไหมคะ
ลุงบอกว่าเก็บกินได้เลยไม่มีใครกิน
เข้าทางปีใหม่ กับหนูด้วยหนูก็ชอบกิน
เดี๋ยวก็สิเก็บเลยบ่
เก็บได้บ่ เก็บไหม
เก็บเลยก็ได้นะ
เก็บก็ได้เก็บใครเก็บมันแล้วก็หุ้มเลยสองพี่น้อง
หรือว่าจะเก็บพรุ่งนี้ เก็บพรุ่งนี้ก็ได้มั้งจะได้กินแบบสดๆอ่าอ่า
กินวันนี้ลูกนึงพรุ่งนี้ก็
อ่ะเก็บ
ลูก
เก็บใหม่นะ
เก็บแค่กินแกะลูกนึง
อ่า
ไป
คุณลุงบอกว่าคุณพ่อบอกว่าเก็บเลยก็ได้
เขา เขาว่าจะขโมย เอ้ยสาวสกอย บอกหยอกว่าเจ้าเนาะ ว่า จะขโมยซะบ้าเนาะ <laughs> บอกบอกกันบอกตลกนะ ดูนะว่าเก็บกินได้แต่ว่าไม่มีใครเก็บ
ครับปีใหม่เก็บฝรั่ง
แต่ว่ามืดแล้วตอนนี้
เอาหน่วยหนึ่งเนาะ
หมอกลงแล้ว
เอาเอาหน่วยเดียวเอาหน่วยเดียวอ่า
เอาหน่วยหนึ่งก็พอละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาอีกหน่วยหนึ่ง
อันน้อยหนึ่งก็พอ เด็ด นี่นี่
เอาหน่อยเลย
นี่นี่เออนั่นแหละ
หน่อยเลย หน่อยนี่บอก
นี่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 
นั่นแหละ หรือจะหน่อยนี่
หรือว่าหน่อยนี่
<laughs>
อ่า
เก็บเลยเนาะ
เก็บเลยเก็บเลย นี
หน่วยบัก่ใหญ่มันเนอะเนาะโมมีใครกินเนาะพอเราบอกว่าไม่มีใครกินเก็บได้
<laughs>
เนาะ คือคือต้นนะเนปีมันหล่นเนาะหล่นถึงมือเนาะ
แม่นบางต้นก็หล่นทิ้ง
ต้นที่ฝั่งนั้น พระเจ้าบ่สิบ่ได้กิน พี่ ทำอะไรอยู่ตรงนู้นนะ มืดแล้วนี่
โอ้โห
วิวสวยมาก
เหมือนพี่ตาลนั่งอยู่บนฟ้า
เหมือนนั่งดูมือลอยอะไรคนเดียวนะวิวสวยดูมามามา
วิวสวย
ทุกคนตอนนี้ตัดภาพมาอีกทีหนึ่งก็มืดแล้วครับ เราพักอยู่บ้านหลังนี้ แล้วก็บ้านหลังนี้ครับ แต่ตอนนี้เขาชุมนุมกันอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูครับ
ที่ ชุด <laughs> นะรีบออกจากรถ ไอ้พวกพวก
ชุมนุมผู้ใหญ่บ้าน โอ้โห
อันนี้เส้นเขาไม่ต้องล้างเนาะเพราะว่าแกะใหม่ๆ
อ๋อเก็บใหม่ๆล้างแล้วบ่เป็นยัง
เตรียมหมูกระทะ คืนนี้มากินหมูกระทะด้วยกันเด้อ
ก่อไฟไหมใครก่อไฟเป็น
เออ
กำลังจะก่อไฟ
ก่อไฟ ก่อเสีย
จริงๆเอ่อ คุณแม่เจ้าของโฮมสเตย์เขาบอกว่าก่อให้ไหมปีใหม่บอกว่าไม่เป็นไรหนูก่อเอง
ก่อก่อดิ
มันก่อคนละสไตล์กับที่เราเคยก่อไง
จุดจุดนานๆหน่อย
ที่เราเคยก่อ
ขีดนานๆนะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาครับผม เดี๋ยวมา อ่า อ๋อต้องมือนิ่งๆ
ยืนลุ้นลุ้น
ลุ้นลุ้นลุ้น
เออ
ต้องทำกันก่อน
พอแล้ว แป๊บนึงปีใหม่
ค่ะ
เชื่อพี่
ไม้นี่เป็นเชื้อเพลิง
แม่
ถ้าก่อไม่ติดนี่ <laughs>
ปาดเสียสื่อปีใหม่
ใช่ไหม
<laughs> เสียสื่อเสียงก็ได้กันมันก็
ปีใหม่ ถ้าก่อไม่ได้เราพากันกระโดดไปทางใครทางมัน <laughs> กระโดดออกจากเถียงนาไปทางใครทางมันนะ
เอานี้เอานี้ใส่ก่อนเชื่อพี่
อ๋อกระดาษทิชชู่ติดง่าย
บึ๊บเดียว เอ๊ะแต่น่าจะติดแล้วนะ
ได้ไหมครับน่าน่าจะได้
ใกล้ละ ตอนนี้ก็แล้วกันนี้ อย่างนั้นแล้วก็เอาไม้ทับเลยแล้วก็จุดกระดาษทิชชู่
เอาไม่ไม่เกีย
เอ้ยเอาไม้ทับก่อนดิ
โอ้ น่ากิน อันนี้ขนาดเส้นเราก็ยังแบบ อืม ปีใหม่แกะ อะลงทั้งถุงเลย
เดี๋ยว security มาแล้ว
น่าจะใส่พริก
ปีใหม่กำลังปอกแตงที่ ลุงเขาให้เก็บสดๆจากสวน สดมาก
ที่มันเด้งขึ้นไปบนนี้นะไม่
พอใส่ทีละหน่อยไปเลย
ตั้งเลยบอก
ตั้งเลยเหรอ ตั้งเลย
รอให้หมดควันนิดหนึ่งก็ได้
วันนี้เรามาใช้ชีวิตแบบไม่มีไฟฟ้ากันครับทุกคน แต่มีอินเทอร์เน็ตนะจ๊ะ
เต็มเลยใช่ไหม
ห้าจี
ยังดีมีโซลาร์เซลล์
เตรียมตัวกินหมูกระทะครับ ปีใหม่จะตำแตง
ใช่
เห็นหน้าซองอะไรอยู่ข้างๆอ่ะ
สกอยได้ยินไหม
นัวบ่
ได้ยินตามของเลย
ได้ยินค่ะ
ที่ลองตามปุ๊บหลังนู้น
มาพบเพาะกันตอนแลงๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ นาขั้นบันไดเนาะพี่น้อง ป่าบงเปียนเนาะพี่น้อง จังหวัดเชียงใหม่เด้อพี่น้อง บรรยากาศแบบดีแฮงงามแฮงเนาะพี่น้อง ยามมื้อแลงมาเราก็มา
ตกใจ
นั่งกินหมูกระทะ
เมื่อพายุเข้า
มันเป็นของคู่กันนะบรรยากาศอย่างนี้กับหมูกระทะ
ใช่ค่ะพี่
<laughs> มันไม่มีอะไรแบบ perfect ไปกว่าหมูกระทะแล้วนะ ปิ้งๆย่าง
เราต้องเอาอันนี้เนาะใส่
กินหมูกระทะอยู่ท้องทุ่งนา
ฮะ
หมูแล้วหมูเขาดูดีมากเลยอะ
โอนมาเท่าไหร่ โอเคโอเคพี่จะจ่ายค่าไฟเลย โอเค โอเค
เข้ากินนี่หมดก่อนเนาะค่อยกิน
โอเคโอเคโอเค thank you thank you จ้ะ
โอ้เมื่อคืนหนาวเลย
อืม นี่พี่มีมุ้งมุ้ง
มีเหรอ
มี
เอาที่มันเป็นน้ำมันใส่
ครับ
อ๋อไม่เอา เดี๋ยวของเขานี่กินกินเช้า
หาน้ำมันบ่เห็นเอาอันนี้มาใส่ติดหม้อซ้ำ
โอเค
เออมันติดมันแบบ
เขากินน้ำเลย
เอากิน
แล้วเหรอ
ปวดดี
เพราะว่าหนูกลัวอันนี้มันติดหม้อค่ะ
นี่ต้นนี้
หนูต้องหามันมาใส่
อืมเอานะ
หามันใส่หม้อก่อนพี่น้อง
อืม
แต่ว่าเขาอันนี้เขาจะบ่ได้ให้มามันมาเป็นก้อนค่ะนะ มันก็เลย
มีสิอ๋อเขาให้มาเป็นแผ่นเหรอ
เฮ้ยอันนี้มัน อันนี้มันโคตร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 ของบรรยากาศดีเลยนะ
ใช่ค่ะ มันมีแต่เป็นแผ่น
ใช่ดีเลย
อันนี้คือแบบ
โชคโชคยังดีที่เอาเลี้ยวขึ้นมา
โอ้
เนาะ
ใครจะอยู่ตึกใบหยกก็อยู่ไปเถอะ ผมอยู่ตรงนี้แหละ
พี่ถามปีใหม่ยัง
เริ่มเย็นแล้วนะ
พี่ถามปีใหม่ยังว่าจะให้อยู่ไหม
อีหยังขอพริกกระเทียมอืม อ้าวก้อย
จ้ะ
ไหนบอกตำส้มตำ
จ้ะกำลังจ้ะ
ถ้าอยู่อย่างนี้ต้องมีเครื่องทำน้ำอุ่น
เดี๋ยวหาช่วยช่วยหาน้ำมัน
มันเป็นเลย
ถ้าไม่งั้นต้องอาบน้ำตอน
อันนี้
อืม
เที่ยง
อืมหาหา
ช่วยกันหา
พี่ใส่ใส่ใส่น้ำ
มันหมู
หามันหมู
แข็งไหม
เอามันพี่ไหมล่ะ
อ่า
โอเค
เออ
แมวถึงมาไป
อาจจะติดนะเพราะว่า
สุด
ถ้าใส่ถ้าใส่มันพี่เข้าไปเนี่ยกระโดดเถียงนาหนีกันหมดเลย
อากิรามา โลโซจู
อืม อร่อยนะเออไขมันล้วนไขมันดี
เดี๋ยว อืมน่ารักแต่อ้อแต่แอะนี่
อืมไหน
จะตำเอาสิตำ
อ๋อ
ตำส้มตำ ตำแตง
อืม อืม
หอมหวนหวนน้องแตงนะ
ถ้าใครตื่นมาตอนตีตีสองตีสามได้ยินเสียงแบบนี้แสดงว่าพี่ปิ้งหมูของหมูอยู่ด้วย
<laughs> อะไรนะอันนี้เราอยู่เถียง
เป็นข้าวหอม
เถียงเถียงนาบ้านนามานาอะไรนะ
บ้านชมอ๋อมาถึง
ที่เนี่ยที่เนี่ย
ที่นี่
รวมไหม
ที่นี่คืออะไรนะคะ
เขาเรียกอะไร
บ้านป่าบงเตียง
บ้านป่าบง
บงเตียง
เตียง
เตียง
เปียงเปียงอ่า
เปียงอ๋อป่าบงเปียง เถียงนาบ้านป่าปงเตียงเปียงอืม
แต่เรานอนโซนของ บ้านชมนา
ขอบคุณค่ะ
เออ
อ่ะ
เอาใส่เลยไหมคะเพราะว่าไม่งั้นจะไม่
อืม
อัน
ครบหรือยัง
อ่า
อ๋อไม่ไม่ใส่นี่แล้ว
จุพี่
อืม
มันจะให้ดูอะไร
อืม
น่ารักค่ะอ๋อแต่อุ้ยไม่ได้โปรโมท
<laughs>
เซลเซล
เฮ้ยแต่แต่ขวดน้ำปลาน่ารักจริงนะ
จ้าน่ารักมากนี่นี่
เนาะ
อืม
ห้าบาทไม่ถึงสี่บาท
จ้า อ๋อแต่
พักเอา พักนี้ ตรงกลางเนี่ย
อือหือ
ถ้าน้ำซุปไม่พอเราก็เติมไอ้ต้มยำเนาะ
ใช่ค่ะ
เติมน้ำเปล่าเติมต้มยำ
มาแล้ว
ไม่ถึงแม่ขยับ เพื่อใส่ในถาดนี้จะได้กว้างๆ
ใช่ครับ
ที่นี่ก็จะเน้นแบบ feel ธรรมชาติใช้แบบว่าไฟโซลาร์เซลล์ ไม่มีไฟฟ้า
อันนั้นบ้านสาวๆหรือบ้านหนุ่มๆทางนั้น
อืม
มาเด้อกินข้าวแรกน้ำกันเด้อ
<laughs>
เอาหมูมาด้วยเด้อ
ได้ยิน ได้ยินเสียงตามมันเอินกันกินข้าวแรกแล้วนี่เอินกันนั่งกินข้าวแรก
เหรอ คนอีสานไหม
ฮะ
คนอีสานไหม
เขาอยู่สมุทรปราการเอ้ยไม่ใช่
แซว
อ๋อ
เด็กเขาอยู่อะไรนะ
นี่ไง
อยู่แถวแถวเราอ่ะ อืมแถวแถวบ้านบีอ่ะสมุทรสาคร
อืมสมุทรสาคร
อืม
เออแสดงว่าบ้านเดียวกันมาเด้อกินข้าว
ก็ อืม
อืม ถ้าพ่อแม่พี่น้องคนไหนแวะมาเที่ยว อ่า นาขั้นบันไดก็เข้ามาลึกๆอ่ะ จะมีที่พักดีๆอยู่ วิวสวยมาก สวยกว่าต้นๆ
เนาะ
อ่า
ตรงนี้วิวสวย
เห็นแบบเห็น
สวยกว่า
กว่าตรงนู้น
มุม
ฝั่งโน้นอะ
เนาะพี่
มุมกว้างหมดเลยอะเนาะเห็นมุมเห็นบันไดแบบสวย
อ่า อ่าบางคน บางคนมาก็จะ จะเลือกแต่ด้านหน้า
ต้นต้น
อ่าด้านหน้า
ต้นๆ
ต้นๆนะ
อืม ลองขับเข้ามาลึกอีกสักนิดนึงจะเจอ อันนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ บ้านอะไรนะ
บ้านชมนา
อันนี้บ้านชมนาอ่า
ครับ ก็คือน่าจะชมนาฝั่งโน้น
อืม เราชมนาฝั่งนู้น วิวสวยมาก เมื่อเย็นปีใหม่ได้ถ่ายให้ดูปะ
ถ่ายถ่ายแล้วค่ะถ่ายถ่าย
อ่า
ไปฝั่ง
เห็นไหม
ช่วยกันชิวนะ
ชิมค่ะ
จะแบ่งลง
ตัดภาพมาอีกทีหนึ่งครับทุกคน
เนี่ย
กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มกันเลย
ที่เด็ดนี่คือแบบ
จ้านี่อันนี้ก็ได้ค่ะ
ปลาร้านะ
ง่ายดี
มาเด้อ
อื้อหือ
อ
เด็ดมากปลาร้าเขา
ืม พี่ตาลใช้ตะเกียบเป็นนี่นา
บางทีก็ทะเลาะกัน
คีบมันคีบแมลงวันได้เลยนะเนี่ย
บางทีก็ทะเลาะกัน
อ่า
หมูกระทะ
ชิม
บนดอยครับผม
อืม
เค็มไหมคะ อยากเค็มไปนิดนิดหรือว่า
ได้ ได้ครับ
ว้าวเส้น อืม เตามันเอียงปะหรือว่าไง
นี่จะจับอย่างนี้
นะ
อืม
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
อันนี้คบกันยังคะตะเกียบ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่กำลังจอดรถนะครับ ขอเชิญซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาชม คอนเสิร์ตได้เลยครับ
ผมก็เลยงงเอ๊ะทำไมข้างในที่จอดรถ ข้างในที่จอดรถเนี่ย
จอดรถห้ามเหยียบข้าวก่อนนะ
มีคอนเสิร์ต
ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าเด้อพี่น้องตอนเช้าเนาะหลังจากที่ เมื่อคืนนี้เรากินหมูกระทะไปแล้ว วิวอยู่หม่องนี้แบบ ดีแฮงพี่น้อง ดีดี วิวแบบงามงาม เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศวิวให้เบิ่งเนาะพี่น้อง แล้วก็อยู่หม้องนี้เนาะพี่น้องพ่อเจ้าของโฮมสเตย์เราเราบ่ค่อยมีลูกค้าปานใดเด้อเพราะว่าอยู่ข้างนี้มันเป็นอยู่ข้างโซนเบื้องหลังเนาะและพอเราหาก็เล่นโซเชียลบ่เป็นเนาะพี่น้องเราบ่อันนั้นนะแบบว่าลูกค้าทางอินเทอร์เน็ตเราบ่มีเราได้แต่ลูกค้าที่มาฮอดฮอดบ้านเนาะปีใหม่ก็เลยอยากสิโปรโมทให้พ่อเราเนาะพี่น้องเพราะว่าส่วนหลายหาคนอื่นเขาเจ้าที่เขาเจ้ามาพักอยู่นาขั้นบันไดป่าบงเปียนหั้นเนาะพี่น้องเขาเจ้าเขาเจ้าพักอยู่อยู่โซนนั้นเนาะอยู่ข้างหน้าเขาพักอยู่โซนข้างหน้านู้นพี่น้องส่วนหลายแต่ว่าอยู่นี่หาวิวดีแล้วก็ราคาถูกเด้อพี่น้องเขาพักตกอยู่อ่าคนละสามร้อยบาทเนาะพี่น้องต่อคืนแล้วก็บริการก็ดีดีพี่น้องเจ้าของเจ้าของโฮมสเตย์บริการดีราคาแพงบ่แพงหั้นนะพี่น้องคนละสามร้อยบาทเองพอเราบอกว่าเดือนหน้านี่เนาะแฮ่งสิราคาถูกเพราะว่าเราสิเกี่ยวข้าวออกเนาะพี่น้องก็สิราคาถูกกว่านี้เนาะถ้าผู้ใดได้แวะมาเที่ยวอ่านาขั้นบันไดป่าบงเปียนเนาะพี่น้องก็มาพักอยู่โฮมสเตย์พอเราได้เด้อพี่น้องราคาบ่แพงบริการดีเนาะแนะนำแนะนำพี่น้องบ่อนนี่เดี๋ยวปีใหม่สิทะนี่ขึ้นอันน่ะให้เนาะพี่น้องสิขึ้นเบอร์โทรให้เนาะโทรมาเพราะว่าโซนโซนข้างหน้านู้นเขาสิได้ลูกค้าหลายเนาะพี่น้องเพราะว่าเขามีเพจหั้นนะผู้ใดมีเพจก็แม่นได้ลูกค้าในเพจนะทางออนไลน์หลายแต่ว่าอยู่นี่มีแต่ลูกค้าที่เขาเจ้าแบบมาหั้นนะพี่น้องแต่คนบ่ค่อยมาฮอดโซนนี่เพราะว่าเขาเขาเจ้าส่วนหลายเขาขี่รถมาฮอดแต่โซนทางหน้านู้นเขาน่าจะบ่รู้มั้งว่าพี่น้องว่าโซนนี้ก็มีโฮมสเตย์ราคาเป็นกันเองเนาะพี่น้องห้องน้ำสะอาดเด้อพี่น้องอยู่หม้องนี้ก็ดีดีเด้อบรรยากาศยามเช้ายามแต่ตอนเช้าๆค่ะมีหมอกเลยพี่น้องตอนนี้เก้าโมงแล้วก็ยังมีอยู่แต่ก็บ่หลายปานใดค่ะบ๊ายบาย <laughs> อันนี้เขาเป็นตอนทำอิฐปีใหม่คิดว่าข้าวเหนียวพี่น้องแต่เขาเจ้าบอกว่าอันนี้เป็นข้าวเจ้าเด้อพี่น้องข้าวดอยเนาะเอาไปหุงกินเนาะแต่ว่าข้าวเม็ดงามๆข้าวดอยข้าวเม็ดใหญ่ๆปุ่มๆกลมๆเนาะพี่น้อง บ้านชมนาเนาะพี่น้องนี่เด้อเบอร์โทรตามนี้เนาะพี่น้องเบอร์โทรพอแล้วถ้า ผู้ใดได้มาเที่ยวกะนี่เนาะพี่น้องเบอร์ตามนี้ละ โทรมาเนาะมาเที่ยวมาพักอยู่นี่ได้บริการดีเนาะพี่น้องแนะนำหมองนี้เด้อทุกคน ข้างนี้ก็มีต้นมะแข้ง มะแข้งคมเนาะพี่น้องแบบนี้ ศูนย์เก้าห้าแปดเจ็ดหกศูนย์สองแปดหก เด้อพี่น้อง ไปไปลุยต่อ เดี๋ยวก็ถักเสือนะ ย่นย่นเขาทั้งหลังค่ะเอาบ่ได้ใส่